สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาต่อจากรอบที่แล้วนั่นเองท่านผู้ชมซึ่งเขาเนี่ยให้เราขุดสิ่งของให้ครบทุกชิ้นนะฮะเพื่อที่จะไปซื้อพลั่วตรงกลางท่านผู้ชมพลั่ว 900,000 บาทซึ่งแน่นอนว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาขุดให้ครบทุกชิ้นเลยและแน่นอนว่าผมขอเปลี่ยนพลั่วก่อนท่านผู้ชมไปใช้ในส่วนของ Solar Shovel ก่อนซึ่งที่จุดนี้เนี่ยมีของให้เราขุดเนี่ยหลายชิ้นอยู่นะมีของ mythic เนี่ย3ชิ้นท่านผู้ชมมีของ Legendary เนี่ย2ชิ้นมีของระดับ Epic เนี่ยทั้งหมด4ชิ้นนั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยจะเริ่มขุดกันก่อนเลย เอาธรรมดาก่อนนะ ขึ้นมาฮะ เจ้าอะไรสักอย่าง อันนี้เนี่ยเป็นสีฟ้าท่านผู้ชมชิ้นแรก คือมาโอ้เป็นกล่อง <laughs> ผมอยากได้ของที่มันดีกว่านี้ครับพี่ ขอร้องล่ะ อันนี้อะ อันนี้คืออะไร อันนี้อะไรอะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้ ขึ้นมา เป็นคนท่านผู้ชม อ๋อ เป็นคน มีคนด้วยเหรอในนี้ เป็นยมทูตนะฮะ อันนี้เป็น <laughs> ยมทูตโฮโบท่านผู้ชม อันนี้ขึ้นมาฮะ อันนี้คืออะไรคือขุดแบบธรรมดาไปก่อนท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีของทุกชิ้นเลยที่เราเนี่ยยังไม่ได้นะฮะ อันนี้เนี่ยเป็น Ancient Eye ท่านผู้ชมเป็นดวงตา เฮ้ยอันนี้อันใหญ่ของ mythic หรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ โถ่เอ้ยนึกว่าของ mythic เอ้ยอะไรอะประตูนรกต้อง <laughs> ประตูนรกโอเคขึ้นมาเฮ้ยอันใหญ่มากเลยนะประตูนรกอันนี้ขึ้นมาเอาว่ะผมได้ประตูนรกด้วยท่านผู้ชมอันนี้คืออะไรอันนี้ก็เป็นสีม่วงเหมือนกันนะฮะซึ่งของชิ้นนี้เนี่ยต้องเป็นของที่ดีมากแน่ๆ ขึ้นมา ขึ้นมาฮะเอ้ยเป็นโฮโบอีกแล้วอ่ะ ของซ้ำปะเนี่ย โอ้โหเป็นของซ้ำท่านผู้ชมผมอยากได้ของที่ผมยังไม่ได้อันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นสีทองท่านผู้ชมมา สีทองชิ้นแรก คือขึ้นมาเลยเจ้าสีทองขึ้นมา ชิ้นแรกฮะชิ้นแรกโอ้ยขุดยากอยู่เหมือนกันนะ คืออะไรอ่ะอันนี้ โอ้โหเป็นรูบี้ท่านผู้ชมคือกระเป๋าของผมเนี่ยก็ใกล้จะเต็มแล้วนะขุดได้อีกประมาณ80ชิ้นท่านผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยผมต้องรีบขุดของให้ได้นะฮะเพื่อที่จะไปซื้อพลั่วมาอันนี้เป็นของสีเขียวท่านผู้ชมมาเลยของสีเขียวคืออันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็นนาฬิกาทรายท่านผู้ชมรีบเลยรีบเลยเราเนี่ยจะต้องรีบขุด คือผมเนี่ยอยากได้พลั่วแล้ว <laughs> เงินน่ะมีพอนะคือกว่าจะผ่านอุปสรรคมาได้เนี่ยมันยากลำบากมากเลยนะ คือรีบให้ผมสักทีเถอะ ขึ้นมาฮะอันนี้เป็นของสีฟ้าหรือเปล่าอันนี้เป็นสีดำอีกแล้วอ่ะ ต้องบอกว่าเป็นสีขาวสีขาวเนี่ยน่าจะมีชิ้นเดียวนะเดี๋ยวมาดูซิเราขาดอะไรบ้าง เราขาดของสีม่วงหมดเลยท่านผู้ชมของสีม่วงขึ้นไปหมดแล้วโอเค เราเนี่ยเปลี่ยนไปใช้แม่เหล็กในส่วนของ Rare and Treasure ดีกว่ามา เรามีแม่เหล็กที่ดีขึ้นอันนี้เป็นโอ้ยเป็นสีทองท่านผู้ชมมาเลยมาเลย ของดีอันนี้เป็น ruby ป่ะเนี่ย ruby ติดโซล่าป่ะเนี่ยใช่ป่ะเหมือนว่า <laughs> ผมว่าจะใช่อ่ะ ใช่จริงๆด้วย ruby ติด holy นะฮะอันนี้เป็นสีฟ้าท่านผู้ชม สีฟ้าเนี่ยผมน่าจะมีครบหมดทุกชิ้นแล้วนะ หรือว่ายังไม่ครบวะ อันนี้เนี่ยลองขุดขึ้นมาก่อน คือมันติดโซล่าด้วยอะ คือผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะฮะ อ๋อมีครบแล้ว อันนี้ได้แล้วได้แล้ว คืออันนี้โอ้โห อันนี้น่าจะได้แล้วนะฮะ ของสีฟ้าเนี่ยน่าจะได้ครบทุกชิ้นแล้วนั่นเองท่านผู้ชม และตอนนี้เนี่ยผมขุดของสีม่วงครบหมดแล้วท่านผู้ชม แล้วก็ของสีทองเนี่ยครบหมดแล้วนะฮะ คือขาดแค่ของสีแดงเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราเนี่ยเปลี่ยนไปใช้แม่เหล็กในส่วนของ Legendary ดีกว่าท่านผู้ชม มามีแค่4อันสุดท้าย ขอร้องขอของสีแดง3อันติดเลยได้ไหม สีแดง โอ้โห สีทอง ไม่นะ คือ โอ้โห Ruby มาอีกแล้ว Ruby นี่ออกบ่อยมากท่านผู้ชม คือออกบ่อยจริงๆนะ แม่งออกโคตรบ่อยเลย อ่ะ อันนี้ขุดขึ้นมา คือขอของชิ้นอื่นบ้าง ขอเป็นของสีแดงอ่ะ ขาดแค่3ชิ้นเอง สีแดงไหมอันนี้ สีแดง สีแดง ขอร้อง โอ้โห สีทอง ตะขาบชัวร์ โอ้โห เฮ้ย คือผมไม่อยากขุดได้ตะขาบเลยแบบ กลัว <laughs> คือไม่ค่อยชอบตะขาบเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้ขอเป็นของสีแดงนะ คือเหลือ Legendary โอ้โห Legendary จะหมดแล้วอ่ะ คือขอร้อง คือไม่มีแม่เหล็กระดับ Mythic นะฮะ ต้องมาหา คือมาขุดขึ้นมาก่อน อันนี้เป็น Ruby อีกแล้วท่านผู้ชม คือขอร้องเหลือแม่เหล็ก Mythic Legendary เนี่ย อีกแค่อันเดียว โอ้โห ลิ้นพันไปหมดแล้ว อันนี้ โอ้โห ไม่ได้ คือไม่ได้ของ Mythic สักชิ้นเลยท่านผู้ชม คือซวยละนะ <laughs> ซวยจริงๆนะฮะ โอเคขึ้นมาเจ้าตะขาบ มาท่านผู้ชมแล้วผมเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้เนี่ยเวลาของขวดน้ำยาเนี่ยมันหมดท่านผู้ชม เมื่อเวลาขวดน้ำยามันหมดเนี่ยเราเนี่ยตายเลยนะ <laughs> คือผมตายเลยแล้วก็ใช้เวลานั้นเนี่ยไปสุ่มหาแม่เหล็กมาใหม่ท่านผู้ชม คือได้แม่เหล็ก Legendary มา 8 อัน แล้วก็ได้แม่เหล็กระดับ Mythic เนี่ยมา 1 อันนั่นเอง คือเดี๋ยวผมขอใช้แม่เหล็ก Legendary ก่อนนะ ผมขาดตัวแค่ Mythic เท่านั้น ขอตัว Mythic ฮะ Mythic จงออกมา อันนี้ โอ้โห เป็น Legendary ท่านผู้ชม ขุดขึ้นมา ขุดขึ้นมา คือของ Legendary เนี่ยมันราคาสูง <laughs> คือผมต้องรีบขุดขึ้นมาก่อน โอเค ผมขอของ Mythic นะ อันต่อไป ขุดขึ้นมาฮะ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็น Ruby ท่านผู้ชม ของเดิมที่เรานั้นได้อยู่ตลอด อันนี้ เฮ้ย อันนี้ Mythic ท่านผู้ชม Mythic ชิ้นแรก โอ้ my god มา ขึ้นมา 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 Mythic ชิ้นแรกฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นดาบหรือเปล่า ใช่ ท่านผู้ชมเป็นดาบ Red Sword นะฮะ ซึ่งผมขาดอีก2ชิ้น อีก2ชิ้นเท่านั้นพี่ โอ้โห อันนี้เป็นตะขาบ ตะขาบมาอีกแล้ว มา รีบขึ้นมาเลยเจ้าตะขาบ ผมมีเวลาจำกัดฮะ แค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น คือกว่าจะกระโดดมาได้นี่แม่งยากมากท่านผู้ชม เพราะว่ามันหน่วงนะ มันหน่วงตรงกระโดดอ่ะ มันก็เลยช้ามากๆนะฮะ โอเค อันนี้เป็น Ruby อีกแล้วท่านผู้ชม คือผมอยากได้ของ Mythic อีก2ชิ้นนะพี่ พี่รอบหน้าผมขอของ Mythic ที่ผมยังไม่ได้นะ อีก2ชิ้นเท่านั้นเอง ผมจะได้ซื้อพลั่วสักทีพี่ <laughs> ผมเหลือตั้งอยู่ 900,000 แล้ว ผมเก็บมาเพื่อซื้อพี่เลยนะพลั่วเนี่ย อันนี้เป็นของ โอเค ตะขาบปะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ ตะขาบท่านผู้ชม อันนี้ตัวเล็กลงนะ ตะขาบตัวเล็กลง โอเค ขึ้นมา ขึ้นมา คือมาอีก มาอีก ผมขอของ โอ้โฮ Legendary อีกแล้ว ขอของ Mythic พี่ คือผมเบื่อแล้วตะขาบกับ Ruby อะ <chuckles> ผมเบื่อแล้ว ผมเจอบ่อยมาก คือขอร้อง อันนี้ยังไม่ได้ โอ้โฮ คือขอร้องล่ะ Mythic อันที่ผมยังไม่ได้ คือขาดอีกแค่ 2 ชิ้นเท่านั้นเองอะ โอเคมา Ruby เหลืออันสุดท้ายครับ แม่เหล็กระดับ Legendary อันนี้ โอ้โฮ เป็น Legendary อีกแล้ว คือได้ยากมากท่านผู้ชม โอเค เราเนี่ยยังเหลือแม่เหล็กระดับ Mythic อีก 1 ชิ้นนะฮะ เดี๋ยวเราเนี่ยเอามาใช้ท่านผู้ชม หวังว่ามันจะไม่ได้ของซ้ำนะ ผมขอแค่มันจะไม่ใช่ของซ้ำก็พอ <chuckles> ถ้าเกิดมาได้ของซ้ำนี่ผมเครียดเลยนะท่านผู้ชม คือหมดเงินไปประมาณ 600,000 700,000 เมื่อกี้นี้ มา อันนี้เนี่ยขอของไม่ซ้ำใช่ไหม อันนี้ไม่ซ้ำใช่ไหม ไม่เหลือแล้ว <chuckles> Oh my god ไม่เหลือเนี่ย นี่ของซ้ำท่านผู้ชม โอ้โฮ เศร้าเลยนะฮะ คือมีของ Mythic เนี่ยแค่นี้ คือได้ของซ้ำมา ผมยังขาดของระดับ Legendary เนี่ยอีก 2 ชิ้นท่านผู้ชม คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องขุดให้ได้ คือผมต้องขุดให้ได้ ซวย และในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการขุดของ Mythic เนี่ยครบทุกชิ้นแล้วท่านผู้ชม ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้อัดเอาไว้นะฮะ เพราะว่ามันใช้เวลาขุดเนี่ยนานมากๆท่านผู้ชมนี่เลย 2 ชิ้นนี้คือใช้เวลาขุดเนี่ยนานมาก ซึ่งแม่เหล็กระดับ Mythic กับแม่เหล็ก Legendary เนี่ยของผมมันหมดแล้วท่านผู้ชมก็เลยทำการขุดแบบเพียวๆเลยนะฮะ ซึ่งใช้เวลาโคตรนานกว่าจะได้ท่านผู้ชม <laughs> นี่คือไอ้เจ้ามืออันใหญ่ที่ผมเนี่ยขุดได้นะฮะ อันมันใหญ่มาก ส่วนอีกอันนึงเนี่ยเป็นเจ้าโกเลมท่านผู้ชม นี่เลยไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเนี่ยมองเห็นหรือเปล่านะ เพราะว่าอยู่ในถ้ำนี้มันมืดๆนิดนึงนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยทำการขุดครบหมดแล้วนะฮะ ซึ่งมาคุยกับไอ้เจ้าตัวนี้โอนี้ มาฮะ ผมขุดครบหมดแล้วพี่ โอเคใช่ผมเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง โอเค ให้ quest ของฉัน คือเขาบอกว่าให้เราเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ผมให้ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเก็บ ของที่ติดสถานะ Holy ท่านผู้ชม 20 อัน แต่ผมเนี่ยมีครบหมดแล้วระหว่างที่ขุดอยู่นะฮะ ซึ่งก็ เฮ้ย ไม่ต้องขุดต่อ โอเค ขอบคุณมาก คือไม่อยากทำ quest ต่อแล้ว ตอนนี้ผมเสร็จแล้วทำไงต่อครับพี่ ไป good job อ่ะ เดี๋ยวนะ เสร็จแล้วทำไง <laughs> คือแค่นี้ใช่ไหม ผมสามารถเข้าไปได้เลยเปล่า คือผมสามารถเข้าไปซื้อได้เลยไหม ใช่ไหม เอ๊บ ตอนนี้เนี่ยผมสามารถซื้อพลั่วราคา 900,000 ได้แล้วท่านผู้ชม มา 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 รีบซื้อ รีบซื้อ โอเค ซื้อมาก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูสถานะทีเดียวท่านผู้ชม และนี่คือพวก Ancient Shovel ที่ผมเนี่ยเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี้นะฮะ ซึ่งเราเนี่ยมาดูความสามารถของพวกตัวนี้กันก่อนท่านผู้ชม ความสามารถของพวกตัวนี้เนี่ย โอ้โห Strength 100 Stamina ที่สูญเสียเนี่ย 5% ท่านผู้ชม โชคเนี่ย 50 นะฮะ Precision เนี่ย 100% Control 100 Stability 100 <laughs> แล้วก็ขุดสิ่งของได้น้ำหนักสูงสุดเนี่ย 100,000 กิโลท่านผู้ชม คือบอกได้เลยว่าเป็นพลั่วที่โคตรโกงนะฮะโกงมากสำหรับความสามารถด้านล่างเนี่ยเขาบอกไว้ว่าสำหรับพลั่วตัวนี้นะฮะคือพลั่วมันเป็นของผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งเขาเนี่ยจะมอบการทดลองต่างๆให้กับเรานั่นเองท่านผู้ชมคือความสามารถด้านล่างเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่ามันเป็นยังไงท่านผู้ชมมันออกแบบคลุมเครือนิดนึงอ่ะ <laughs> คือคลิปนี้เนี่ยกว่าจะได้ไอ้พวกตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าใช้เวลาแบบโคตรนานท่านผู้ชมคือนานตรงขุดหาของ mythic เนี่ยแหละไอ้พวกนี้นะฮะคือนานมากจริงๆนะฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ